สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า sixty minutes หรือว่า หกสิบ นาที จะเป็นยังไง เมื่อนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ โคตรโหดโคตรอันตราย ต้องมาหนีตายจากแก๊งมาเฟียอาวุธครบมือ เพื่อกลับไปหาลูกสาวที่เขารักที่สุดในชีวิต โดยมีเวลาจำกัดเพียงแค่ หกสิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วออกตาพระเอกของเราจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไง รวมถึงเขาเองจะเป็นนักสู้ที่โหดมากขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยตัวหนังก็จะเปิดเรื่องมาที่เมืองเบอร์ลิน ออกตาวิโอ พระเอกของเรากำลังนั่งเขียนโปสการ์ดวันเกิดถึงลีโอนี่ลูกสาวสุดที่รักของเขาทว่าอาจจะด้วยที่ออกตาไม่ได้เลี้ยงดูลีโอนี่มาเอง หรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็เป็นนักสู้คนหนึ่งที่พอมาเป็นหน้าที่พ่อเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้ออกตาเขาก็เลยไม่รู้จะเขียนอวยพรวันเกิดลีโอนี่ยังไงดี สุดท้ายในเมื่อตอนนี้ยังทำไม่ได้ เขาก็เลยสวมนวมเดินออกไปซ้อมกับโคซิม่าสาวสวยผู้เป็นโค้ชการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ให้กับเขา และในระหว่างที่ออกตากำลังซ้อมกับโคซิม่าอยู่นั้น พอลชายที่เป็นทั้งเพื่อนและก็ผู้จัดการของออกตาเขาก็ยุ่งอยู่กับการโทรศัพท์ เพราะวันนี้ออกตาเขาก็มีชกนัดสำคัญ ที่ถ้าเกิดออกตาแพ้ขึ้นมา ไม่แน่อนาคตค่ายมวยของออกตามันก็อาจจะจบไปเลยก็ได้ ก่อนจะถึงเวลาขึ้นชกออกตาก็เลยต้องวอร์มพร้อมกับทำร่างกายของเขาให้มันพร้อมต่อสู้ให้มากที่สุดด้วย แต่ยังไงซะนี่มันก็เลยเวลาชกมาเป็นชั่วโมงแล้ว กรรมการที่พอเพิ่งจะโทรไปคุยมาเมื่อกี้ยังบอกว่าเบนโก้ไม่มาเลย ออกต้าที่ต้องอุ่นเครื่องไปไม่จบไม่สิ้นเขาก็เลยอารมณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่ แถมอีกไม่กี่ชั่วโมงออกต้าก็บอกว่าเขาต้องไปหาลีโอนี่ถ้ามันช้ากว่านี้เขาจะยกเลิกการชกในวันนี้ไปซะ พอพูดจบพระเอกของเราก็ได้สวมเสื้อเข้าไปคุยกับลีโอนี่ในห้องทำงาน ซึ่งฝั่งลีโอนี่ลูกสาวสุดที่รักของเขา เธอก็ได้โทรมาตาม ถามว่าเมื่อไหร่พ่อจะมา คนอื่นจะกลับกันหมดแล้วนะด้านออกต้าก็เลยต้องแก้ตัว ว่าเดี๋ยวขอพ่อจัดการงานให้เสร็จก่อน อีกอย่างพ่อก็เตรียมทั้งเค้กที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่หนูคาดไม่ถึงที่สุดไปให้ด้วยนะ พอได้ยินแบบนั้นเลโอนี่ที่ดีใจขึ้นมา เธอก็เลยบอกกับออกตาว่าทั้งวันเธอไม่กินอะไรเลย เพื่อที่ว่าจะได้รอกินเค้กกับพ่อในตอนที่เขามาถึง แต่แล้วระหว่างที่ออกตากำลังคุยกับเลโอนี่อยู่นั้น โคซิม่าเธอก็ได้เปิดประตูเข้ามาคุยเรื่องเงินเดือน เนื่องจากเงินของสัปดาห์ที่แล้วเธอก็ยังไม่ได้เลย แถมพอที่รับปากไว้ว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ตั้งแต่ ห้า เดือนที่แล้ว ป่านนี้ก็ยังไม่มีวี่แววจะขึ้นเงินเดือนสักบาท โคซิม่าที่แทบจะไม่เหลือเงินติดตัว เธอก็เลยขอร้องให้ออกต้าไปคุยเรื่องนี้กับพอให้หน่อยทว่าในตอนที่เธอกำลังพูดเรื่องนี้อยู่ ออกต้าก็ดูจะไม่สนใจเรื่องของเธอสักนิด ไม่หนำซ้ำเขาก็ยังยื่นรูปแมวในมือถือมาให้ดูอีก ซึ่งเจ้าแมวที่ชื่อว่าหัวหอมตัวนี้ ออกต้าก็ตั้งใจจะไปรับมาเป็นของขวัญให้กับเลียวนี่ ไอเรื่องการเงินน่ะเขาไม่รู้หรอก แต่ยังไงออกต้าก็รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับพอให้ และแล้วหลังจากที่จบเรื่องนี้ ออกต้ากับโคซิม่าก็ได้เดินมาขึ้นรถของพอล เพราะว่าในที่สุดกรรมการก็โทรมาบอกว่าไอ้เจ้าเบนโก้น่ะมาแล้ว ณตอนนี้ทั้ง สาม คนก็เลยกำลังมุ่งหน้าไปที่สนามชก ระหว่างทางออกต้าที่ไม่รู้จะทำอะไร เขาก็เลยจะหยิบโปสการ์ดของเรีโอนี่ขึ้นมาเขียน แต่พอพอเขาเหลือบไปเห็นข้อความที่ออกต้าเขียน พอก็ถามว่ามันไม่ทางการไปหน่อยเหรอ ถึงรีโอนี่นี่นะ แกเป็นพ่อภาษาอะไร แต่ฉันเองก็เข้าใจ นายน่ะมีลูกตั้งแต่สิบเก้าแถมยังต้องเอาชีวิตไปยุ่งกับแฟนเก่าที่ไม่ควรไปยุ่งอีกเพื่อนรักอย่างฉันเตือนก็ไม่ฟังแถมก็ยังอยากมาทำงานในวงการกีฬาจะเอาดีหลายทางแบบนี้มันไม่ได้หรอกนะด้านออกตาที่นั่งฟังพอบ่นมาตลอดทางเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่าวันนี้เขาโดนต่อยเยอะไม่ได้ไม่งั้นลืมเรื่องงานวันเกิดของเรียวนี่ไปได้เลยคำพูดนี้มันก็เลยเข้าทางพอเข้าไปอีกเนื่องจากพอก็ได้พูดออกมาเขาสงสัยมานานแล้วว่าออกต้าของเรากลัวไอเบนโก้คนนั้นหางจุกตูดแน่ๆแต่ฝั่งออกต้าก็เถียงกลัวอะไรฉันจัดการมันได้ง่ายๆเลยถ้าว่าพอก็ไม่ฟังพูดปั่นออกต้าไปเรื่อยสองเพื่อนรักก็เลยด่าเถียงกันอยู่ในรถแต่อันที่จริงเรื่องพวกนี้มันเป็นการปลุกใจของพอต่างหากและก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วยเพราะว่าออกต้าที่เริ่มมีอารมณ์เขาก็ฉุนขนาดที่ต่อยรถสุดรักของพอเลยซึ่งสุดท้ายพอเห็นว่าออกต้าเขาพร้อมแล้วพอกับโคซิม่าก็จะพาออกต้าไปขึ้นชกแต่ก่อนจะไปออกต้าก็เอารูปแมวให้กับพอดูพร้อมกับขอร้องให้พอไปรับแมวมาให้หน่อยได้ไหมพอเห็นแมวที่ชื่อว่าหัวหอมตัวนี้พอก็ถึงกับเซ็งไปเลยไอ้ที่ปลุกใจไปเมื่อกี้นายจะทำเสียหมดแล้วก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปรับให้นายทำให้เต็มที่ก็พอเมื่อตกลงกันเสร็จทั้งสามคนก็เดินตรงเข้าไปข้างในเพื่อเตรียมตัวและในตอนที่เจอโปสการ์ดของออกต้าสามคนนี้ก็แวะถ่ายรูปกันสักหน่อยทว่าระหว่างนั้นชิโน่กับวินเคอร์สองพี่น้องที่พอเขารู้จักก็ได้เข้ามาทักทายออกต้าซึ่งทั้งคู่ก็ดูชื่นชมและก็ตื่นเต้นกับการชกของออกต้ามากๆแถมชิโน่ก็ยังอยากชวนออกต้าไปดื่มหลังจากที่ชกเสร็จอีกแต่สำหรับออกต้าเพจของเราก็ดูรำคาญสองพี่น้องคู่นี้มากๆแถมพอได้รู้ว่าไอชิโน่มันมาเล่นพนันข้างเขาออกต้าที่ไม่พอใจเขาก็ผลักสองคนนี้ออกไปแต่มันยิ่งทำให้ชิโน่ชอบใจหนักกว่าเดิมเพราะหมอนี่ก็คิดว่าออกต้าเขาเกรี้ยวกราดจากอะดรีนาลีนอีกอย่างก่อนที่ออกต้าจะเข้าไปเตรียมตัวเจ้าเบนโก้คู่แข่งของเขาที่ยืนอยู่ข้างหน้าหมอนั่นก็ยังกวนโอยทำท่านอนหลับราวกับจะบอกว่ามันจะซัดออกต้าให้น็อกไปเลยตัวออกต้าที่อารมณ์กำลังได้ที่เขาก็เลยเข้าไปเตรียมตัวและระหว่างที่เขากำลังพันมือเพื่อใส่นวมอยู่นั้นพอเขาก็ได้ซิงค์นาฬิกาเพื่อดูสภาพร่างกายของออกต้าหลังจากนั้นก็ได้ปล่อยให้ออกต้าเตรียมตัวเตรียมใจอยู่ในห้องแค่คนเดียวทว่าก่อนที่เบรกของเราจะได้ขึ้นชกมีน่าแฟนเก่าของเขาที่เป็นแม่ของเรียวนี่ก็ได้โทรเข้ามาหาเธอถามว่ายังไม่ได้ขึ้นชกอีกเหรอทุกคนที่มางานวันเกิดลูกสาวนายจะกลับกันหมดแล้วนะเรียวนี่ไม่กินอะไรทั้งวันเพราะว่ารอกินเค้กของนายทำไมเวลามีอะไรแบบนี้นายต้องมาสายตลอดเลยด้านออกต้าเขาเองก็พยายามขอโทษและแก้ตัวบอกว่าเขาถูกกรรมการเลื่อนชกมาหลายครั้งยังไงเขาจะได้ไปให้เร็วที่สุดแต่ทางฝั่งมีนาที่ทนดูลูกสาวร้องไห้มามากพอแล้วเธอก็ยื่นคำขาดกับออกต้าว่าถ้าเกิดหกโมงนี้ออกต้ายังไม่มารับรองได้เลยว่านายจะไม่มีวันได้เจอลูกสาวฉันอีกแน่พอพูดจบเธอก็ได้วางสายไปส่วนทางฝั่งออกต้าถึงแม้เขาจะมีเรื่องหนักใจอยู่ในอกแต่ตัวเขาเองก็ต้องสนใจเรื่องการชกกับเบนโก้ตรงหน้าก่อนเมื่อถึงเวลาพอกับคุซิม่าก็ได้พาออกต้าไปที่เวทีและก่อนจะขึ้นชกพอก็ได้ปลุกใจเพื่อนรักของเขาอีกครั้งแต่แล้วอีกเพียงไม่กี่ก้าวก่อนจะขึ้นสังเวียนมีนาก็ได้ให้แฟนใหม่ที่เป็นทนายโทรเข้ามาหาออกต้าเพื่อบอกว่าเธอจะฟ้องออกต้าเพื่อขอเลี้ยงดูบุตรแค่คนเดียวโดยจะให้แฟนใหม่ของเธอนี่แหละเป็นทนายให้พอได้ยินออกต้าก็เลยตะโกนสวนทำแบบนี้ได้ยังไงนั่นลูกสาวเขานะแต่มีหน้าที่เดือดสุดๆเธอก็ตะโกนกลับมาจะเป็นลูกสาวนายได้ยังไงใครกันที่เลี้ยงดูเธอคนเดียวมาตั้งเจ็ดปี มาที่นี่ให้ทันหกโมงก็แล้วกันไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ให้นายมาทำร้ายลูกสาวฉันอีกหลังจากที่สิ้นสุดคำพูดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงหน้าของออกต้ามันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วพระเอกของเราเลือกละทิ้งการชกกลับมาใส่เสื้อผ้าที่ห้องและถึงแม้พอจะพยายามยื้อเขาไว้ออกต้าก็ได้บอกว่ามีนาจะเอาเรียวนี่ไปจากเขาซึ่งในตอนที่พอพยายามห้ามออกต้าที่เดือดอยู่เหมือนกันเขาก็ผลักพอใส่ตู้และดูจากสีหน้าของเขาตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครหน้าไหนที่หยุดออกต้าได้แล้วในตอนที่เดินออกมาพระเอกของเราก็เจอกับริโก้คนรู้จักคนหนึ่งที่เหมือนจะแทงพนันข้างเขาเหมือนกันมิหนำซ้ำในตอนที่ชิโนะกับเอเคอร์จะเข้ามาขวางออกต้าก็รีบเดินออกมาแบบไม่สนสี่สนแปดอะไรทั้งนั้นเขาตั้งนาฬิกาข้อมือจับเวลาหกสิบนาทีเพราะว่าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เขาก็ต้องไปที่บ้านของมีน่าให้ทันทว่าไอ้เจ้าชิโนะกับเอเคอร์ที่ลงพนันข้างออกต้าไปมากถ้าออกต้าหนีไปไม่ขึ้นชกชิบหายหมดแน่สองพี่น้องมาเฟียก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปตามจับออกต้ากลับมาแต่มันก็ดันซวยที่ว่าออกต้าได้ขึ้นแท็กซี่หนีไปแล้วทว่ายังไงซะโดยความที่มันก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนอีกอย่างเส้นทางที่ออกต้ากำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านมันก็เหมือนจะมีถนนคนเดินปิดเส้นทางเอาไว้ไม่นานนักพวกของชิโนะก็เลยวิ่งตามมาทันพระเอกของเราที่เห็นก็เลยพยายามวิ่งหนีโดยก็วิ่งหนีเข้าไปในร้านอาหารหนีออกทางหน้าต่างทะลุออกมาอีกตอกหนึ่งแต่จนแล้วจนรอดทางฝั่งชิโนะก็ได้มาปิดทั้งหน้าทั้งหลังเขาแถมพวกมันก็ยังสั่งลูกน้องเกือบสิบให้มาจับออกต้ากลับไปอีกเมื่อไม่เหลือทางเลือกอื่นออกต้าก็เลยต้องโชว์โหดใช้ทักษะการต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ของเขาจัดการสาวหมัดใส่หน้าพวกมาเฟียตรงหน้าชนิดที่ว่าตอนนี้กลายเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งรุมห้าไปแล้วบางคนก็โดนทั้งหมัดโดนทั้งตีนหรือโดนรัดคอจะสลบไปเลยก็มีทว่าสุดท้ายโดยคนที่มันเยอะกว่าพอช่วยกันจับแขนจับขาไว้คนละข้างฝั่งชิโนะก็สามารถรัดคอออกต้าจนสลบพอหมดฤทธิ์พวกเขาก็เลยพาออกต้าขึ้นรถจะกลับไปที่สนามแต่ยังไม่ทันจะไปไหนออกต้าที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้โชว์ความโหดความเฟี้ยวเล่นงานคนทั้งรถเพียงแค่ตัวเขาคนเดียวถึงขนาดที่ว่าคนที่เพิ่งจะสลบแล้วก็ฟื้นหมอนี่ก็ได้ถูกเขาซัดจนสลบไปอีกรอบนึงมีหนำซ้ำถึงแม้เอเคอร์จะพาพวกมาเสริมแต่ในตอนนี้ออกต้าที่เสียเวลาไม่ได้เขาก็ได้บรรเลงหมัดที่โคตรจะหนักใส่หน้าลูกน้องของเอเคอร์ทว่าระหว่างนั้นแม่ของออกต้าก็โทรเข้ามาเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีน่าถึงส่งข้อความมายกเลิกนัดงานวันเกิดหลานสาวของพวกเขาแต่ฝั่งออกต้าที่กำลังยุ่งก็ได้บอกไปว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับผมจะจัดการเรื่องนี้เองเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับพอวางสายพอก็ได้โทรเข้ามาพอดีออกต้าก็เลยถามว่าไอ้พวกชิโน่มันเป็นอะไรฝั่งพอก็เลยบอกว่าเขาไปลองสืบมาแล้วดูเหมือนชิโน่จะเล่นพนันข้างนายหลายแสนและที่สำคัญพวกมันก็ได้จ้างเบนโก้ล้มมวยไว้ด้วยไอ้เจ้าเบนโก้มันจะยอมแพ้นายในยกที่สามถ้าเกิดนายกลับมาตอนนี้ทุกอย่างมันก็จบพอพยายามเกลี้ยกล่อมให้ออกต้ากลับมาแต่ฝั่งออกต้าที่เหลือเวลาอีกแค่ห้าสิบนาทีเหลือทั้งแมวทั้งเค้กที่เขายังต้องไปเอาและถ้าเขาไปไม่ทันเขาจะเสียสิทธิ์เลี้ยงดูดิโอนี่ไปนะยังไงตอนนี้เขาก็ไม่สนอะไรแล้วทว่าพอหันกลับไปข้างหลังเอเคอร์ก็ได้โทรตามลูกน้องที่เหลือมาตามไล่ล่าออกต้าอีกออกต้าก็เลยส่งข้อความเสียงไปหาโคซิม่าที่ยิมถามว่าที่นั่นมีคนอยู่ไหมมีเรื่องก็ช่วยหน่อยและไม่นานนักออกต้าเขาก็รีบวิ่งกลับไปที่ของเขาซึ่งในนั้นมันก็มีนักสู้ของออกต้าสี่คนอยู่ข้างในไม่กี่อึดใจพวกของเอเคอร์มันก็พังประตูตามเข้ามา และปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายก็มีพรรคพวกแบบสี่ต่อสี่พอดี เพื่อจะเอาออกต้ากลับไปให้ได้ เอเคอร์เลยสั่งลูกน้องให้เล่นงานพวกมันซะ ฝั่งออกต้าก็เลยไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดฉากกระโดดสาวหมัดใส่หน้าก่อนเลย และด้วยความที่ฝั่งของออกต้าก็ล้วนเป็นนักสู้กันทั้งนั้น พวกเขาแต่ละคนก็เลยมีฝีมือในการต่อสู้มากกว่า โดยเฉพาะตัวของออกต้าแล้วก็โคซิมาที่โคตรจะโหดโคตรพลิ้ว เพียงแค่สองคนนี้ฝั่งเอเคอร์ก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วทว่าระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยรับมือให้ออกต้าที่ต้องรีบไปหาลีโอนี่เขาก็จะหนีไปทางหน้าต่าง ก่อนจะไปโคซิมาก็เลยเข้ามาทำข้อตกลง ถ้าเกิดเธอยอมช่วยต้องคืนเงินเดือนเธอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ตอนนี้เจ้าของบ้านเช่าจะไล่ฉันออกอยู่แล้ว แต่ทางฝั่งออกต้าก็ได้บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเงิน พร้อมกับเปิดประตูไปสาวหมัดใส่หน้าพวกของเอเคอร์ หลังจากนั้นออกต้าก็พยายามอธิบายว่ามีนาจะเอาลีโอนี่ไปจากเขา ถ้าเขาไปไม่ทันหกโมงทุกอย่างมันจบแน่ เอางี้ละกัน เธอไปเอาเค้กให้ฉัน แล้วเดี๋ยวจะคุยกับพอเรื่องขึ้นเงินเดือนให้ เมื่อได้ตามที่ขอโคซิม่าก็เลยตกลง พร้อมกับโชว์โหดเปิดประตูมาเล่นงานพวกของเอเคอร์ ซึ่งถ้าเกิดเป็นการต่อสู้ที่พื้น เธอที่โคตรจะเร็วก็ไม่มีใครไหวอยู่แล้ว ฝั่งออกต้าที่เห็นว่าโคซิม่าจัดการได้ เขาก็เลยปีนหนีออกไปข้างนอกจากทางหน้าต่างทว่าทางฝั่งเอเคอร์ที่เห็นว่าเรื่องมันจะบานปลายมากเกินไป พวกเขาก็เลยใช้ปืนขึ้นมาขู่ให้โคซิม่าหยุดทุกอย่างซะ นั่นก็เลยทำให้ถึงแม้ออกต้าจะหนีมาแล้ว ลูกน้องของเอเคอร์มันก็ยังวิ่งตามมาอีก ออกต้าที่บังเอิญมาเจอรถตำรวจพอดี เขาก็เลยเข้าไปเคาะกระจกเพื่อให้ตำรวจมาช่วย รวมถึงเขาก็ยังหาเรื่องตำรวจพวกนี้ เพื่อที่ว่าถ้าเกิดเขาอยู่บนรถตำรวจ พวกของชิโนะก็คงจะทำอะไรเขาไม่ได้ อีกอย่างถ้านั่งรถตำรวจไปตรงสอนอใกล้ๆบ้านของมีนา มันก็คงจะประหยัดเวลากว่าที่เขาจะวิ่งไปเอง แต่แล้วระหว่างที่ออกต้ากำลังทะเลาะกับตำรวจสองคนนี้บนรถ ฝั่งชิโนะกับเอเคอร์ พวกมันก็ได้ใช้รถฮัมวี่ขับพุ่งเข้ามาชนแสกกลางรถตำรวจ จนรถที่ออกต้าเขานั่งมาพลิกคว่ำไปหลายตลบ ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ก่อนหน้านี้ตำรวจให้ออกต้าคาดเข็มขัดเอาไว้ ในตอนที่ได้สติพระเอกของเราก็เลยไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก นั่นก็เลยทำให้ในตอนที่เอเคอร์เดินถือปืนจะเข้ามาลากตัวเขาพระเอกของเราก็เลยแย่งปืนของเอเคอร์เอามาถอดแม็กจับปืนโยนถังขยะ หลังจากนั้นก็วิ่งหนีหายไปจากตรงนี้ และก็ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้โคซิม่าจะส่งข้อความมาหาเขา บอกว่าบัตรเครดิตเธอรูดเอาเค้กมาไม่ได้ ออกต้าเขาก็เลยต้องตรงไปที่ร้านเค้กเพื่อจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง และในระหว่างที่เขากำลังวิ่งไป ออกต้าก็ได้ฝากข้อความเสียงไปถึงมีนาโดยบอกว่าเขาขอโทษเรื่องทั้งหมด ตอนนี้เขาอยู่ร้านเค้กแล้วกำลังจะรีบไปให้เร็วที่สุด แต่จนแล้วจะรอด ออกต้าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง หรือว่าพูดอะไรออกไปอยู่ดี เพราะว่าสำหรับการเป็นพ่อของเด็กคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มีหนำซ้ำที่มันหนักไปกว่านั้น ในตอนที่ออกต้าเมาเค้กไอ้เจ้าเอเคอร์มันก็ยังเข้าร้านมาดักหน้าเขาเอาไว้ ในตอนแรกออกต้าเขาก็เลยพยายามขอร้อง บอกให้เอเคอร์เลิกยุ่งกับตัวเขาซะทว่าทางฝั่งเอเคอร์ที่ฉุนจัดเพราะว่ากำลังจะเสียเงินหลายแสนไปแล้ว พอออกต้าไม่ยอมกลับไปกับเขาเอเคอร์มันก็เลยปัดเค้กที่สำคัญที่สุดสำหรับออกต้าทิ้งทันใดนั้นเองออกต้าเขาก็หูดับไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น และสำหรับเอเคอร์ที่มันบังอาจมาทำเรื่องแบบนี้ นับแต่นี้ต่อไปมันก็จะไม่เหลือความปราณีใจเย็นอะไรอีกแล้วออกต้าที่โคตรเดือดเขาได้สาวหมัดใส่หน้าเอเคอร์ไปอย่างไม่ยั้งซึ่งถึงแม้ทางฝั่งเอเคอร์จะพยายามสู้เขาสวนกลับมาทว่ามีหรอที่มาเฟียจะมีฝีมือสู้กับนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ได้ท้ายที่สุดเอเคอร์ก็ได้ถูกออกต้าซัดจนเละชนิดที่ว่าหน้าก็มีแต่แผลมีแต่เลือดเต็มไปหมด และถ้าเกิดโคซิม่าไม่เข้ามาห้ามเอาไว้ ป่านนี้ก็คงจะตายคามือออกต้าไปแล้ว และถัดมาหลังจากที่ออกต้าเขาได้สติออกต้าเขาก็พยายามจะวิ่งไปที่บ้านของมีนาแต่ปรากฏว่าตอนนี้เบนโก้คู่ชกของเขาก็เป็นฝ่ายมาวิ่งไล่ตามออกต้าอีกคนหนึ่งก่อนจะหมดแรงโชคดีที่ริโก้ก็ขับมอเตอร์ไซค์โผล่มาพอดี และก็ดูเหมือนว่าริโก้จะรู้เรื่องนี้มาจากพอลตัวเขาเองที่ชอบนักชกอย่างออกต้ามากๆก็เลยมาช่วยพระเอกของเราที่ไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้วก็เลยกระโดดขึ้นรถกับริโก้ไปโดยที่ออกต้าก็หวังว่าช่วงนี้เขาจะได้พักเหนื่อยแล้วก็ขอให้ริโก้ไปส่งเขาที่สถานีรถไฟใต้ดินหน่อยฝั่งริโก้ก็เลยบอกมาว่าคลับเขาอยู่ใกล้สถานีพอดีมันเหมาะเลยแหละเดี๋ยวเขาจะไปส่งเองซึ่งระหว่างที่ออกต้ากำลังนั่งรถไปกับริโก้ตอนนี้เขาก็เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทว่าพอนั่งรถกับริโก้มาถึงที่หมายปรากฏว่าเจ้าริโก้มันก็ไม่ได้พาเขามาส่งที่สถานีตามที่ตกลงกันเอาไว้แต่ริโก้มันกลับพาออกต้ามาส่งให้กับเดนิก้าเจ้าแม่แก๊งมาเฟียรายใหญ่ในเบอร์ลินซึ่งทางฝั่งเดนิก้าก็ได้ให้ลูกน้องจับออกต้ามัดกับเก้าอี้เอาไว้พร้อมกับที่เธอก็ได้ถามพระเอกของเราว่าทำงานให้กับใครแต่ออกต้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็พยายามบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานให้กับใครทั้งนั้นซึ่งทางด้านเดนิก้าที่ไม่เชื่อลูกน้องของเธอก็ได้เทน้ำมันใส่ตัวของออกต้าพร้อมกับหยิบไฟแช็กขึ้นมาขู่ถามว่าออกต้าทำงานให้กับใครสุดท้ายพระเอกของเราก็เลยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานให้กับใครทั้งนั้นส่วนที่เขาไม่ขึ้นชกก็คือตอนนี้ลูกสาวเขาจะถูกพาตัวไปแล้วถ้าเขาไปไม่ทันหกโมงเย็นเขาจะไม่ได้เจอกับเธออีกพอรู้แบบนั้นเดนิก้าก็ถามย้ำว่าลูกสาวนายชื่ออะไรนามสกุลอะไรทว่าออกต้าที่กลัวว่าลีโอนี่จะเป็นอะไรไปด้วยเขาก็ใจแข็งไม่ยอมบอกนามสกุลของลูกสาวจนท้ายที่สุดมันก็ไปสะกิดใจอะไรบางอย่างของเดนิก้าเดนิก้าก็เลยบอกกับลูกน้องไม่ต้องทำอะไรออกต้ามากกว่านี้ลูกน้องของเธอก็เลยโทรไปหาชิโนะบอกให้ชิโนะที่เอาเงินของเขาไปแทงพนันข้างออกต้ามาที่นี่เพื่อมาเคลียร์เรื่องเงินว่าจะจบกันยังไงชิโนะที่ตอนแรกจะแก้ตัวว่าใกล้ได้ตัวออกต้าแล้วแต่พอรู้ว่าเดนิก้าอยู่กับออกต้าเขาก็ต้องกลับลำบอกว่าจะรีบมาหาเดนิก้าให้เร็วที่สุดและแล้วหลังจากที่ตกลงกับชิโนะเสร็จเดนิก้าเธอก็ได้ทิ้งมือปืนสองคนเอาไว้พร้อมกับที่เธอและก็คนที่เหลือก็ได้ขับรถออกมาจากที่นี่พอมองดูแล้วก็ลองประติดประต่อเรื่องทั้งหมดดูแล้วออกต้าก็เลยเข้าใจว่าเดนิก้าตั้งใจจะเก็บชิโนะโดยใช้ตัวเขาเป็นเหยื่อล่อพระเอกของเราก็เลยส่งข้อความเสียงบอกเรื่องนี้ให้กับพอได้รู้หลังจากนั้นออกต้าก็ได้ลุกมาเล่นงานคนที่เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็วิ่งหนีออกมาข้างนอกพร้อมกับเก้าอี้ข้างหลังอย่างสุดแรงเกิดซึ่งตัวออกต้าเขาก็ได้วิ่งหนีลงมาที่สถานีรถไฟใต้ดินแล้วก็โชคดีที่เขากระโดดหนีขึ้นรถไฟไม่ได้ทันเวลาอย่างฉิวเฉียดพอเข้ามาได้ออกต้าก็ได้ให้คนบนรถช่วยแก้มัดและระหว่างนั้นเขาก็ได้ขอน้ำคนตรงข้ามมากินแล้วก็นอนพักเอาแรงไปแต่ทว่ายังไงซะมันก็ยังไม่จบเพราะว่าในตอนที่มาถึงสถานีปลายทางไม่รู้เพราะว่าอะไรเบนโก้มาถึงตามเขามาถึงที่นี่ได้ซึ่งพอได้เห็นเบนโก้ที่ตามมาออกต้าก็เลยต้องวิ่งหนีเข้าไปในคลับไกลๆฝั่งเบนโก้กับลูกน้องก็เลยวิ่งตามเข้ามาเหมือนกันและในเมื่อหาทางหนีไม่เจอออกต้าเขาก็เลยต้องเลือกหันหลังกลับมาสู้รอบแรกพระเอกของเราไล่อัดลูกน้องของเบนโก้ชนิดที่ว่าหมอนี่ก็ไม่สามารถตอบโต้เขาได้สักหมัดเดียวแต่ทว่าในตอนที่เขาอัดหมอนี่ไปชนเข้ากับกระจกลูกน้องของเบนโก้มันกลับเล่นสกปรกหยิบเศษกระจกที่แตกมาแทงใส่ท้องของออกต้าเบนโก้ที่โกรธจัดเพราะว่าหมอนี่ต้องกลับมาชกกับเขาก็เลยสาวหมัดโคตรแรงใส่หน้าลูกน้องตัวเองไป ขนาดที่ว่าโดนไปหมัดเดียวก็สลบไปเลย หลังจากนั้นเบนโก้ที่ต้องการลากออกต้ากลับไปออกต้าที่ไม่ยอมเขาก็เลยต้องใช้กำลังจัดการกับเรื่องนี้ทว่าทางฝั่งออกต้าเขาก็สู้ยิบตาไม่ยอมเหมือนกัน จนกระทั่งในตอนที่ออกต้าวิ่งหนีขึ้นมาข้างบน ดูเหมือนว่าข้างบนมันก็จะไม่เหลือทางให้เขาหนีไปไหนแล้วออกต้ากับเบนโก้ที่จริงๆต้องสู้กันบนสังเวียนชายสองคู่แค้นก็เลยเปิดฉากสู้กันนอกเวทีอยู่ตรงนี้ ซึ่งในช่วงแรกก็เป็นเบนโก้ที่สามารถเล่นงานออกต้าไปได้ เพราะว่าอาจจะด้วยที่ออกต้าเขาวิ่งหนีมาตลอดมันเลยทำให้เขาเหนื่อยแล้วก็สะบักสะบอมมาก รอบแรกออกต้าก็เลยถูกซัดเข้าปลายคางจนเกือบจะสลบไปซะแล้ว แต่ยังดีที่เขายังพอไหว รอบสองต่างฝ่ายก็เลยถอดเสื้อ เพื่อที่ว่าพวกเขาจะได้สู้กันอย่างเอาจริง และในระหว่างที่ออกต้ากับเบนโก้กำลังห้ำหั่นกันอยู่ คนในคลับก็ต่างมามุงดู แล้วก็ร้องเชียร์กันอย่างสนุกสนาน ซึ่งนักสู้ทั้งสองก็ต่างแลกหมัดแลกเท้าใส่กันไปมาอยู่พักหนึ่งออกต้าซัดได้บ้าง ถูกเบนโก้ซัดคืนมาบ้าง เรียกได้เลยว่าทั้งสองคนนี้ก็มีฝีมือสูสีกันมากๆทว่าเรื่องสไตล์การต่อสู้ดูเหมือนว่าเบนโก้ก็จะไวกว่า แต่ถ้าเป็นการสู้ที่พื้นก็ไม่มีใครสามารถเทียบออกต้าได้เลย และแล้วในจังหวะสุดท้ายพระเอกของเราก็ได้จับเจ้าเบนโก้พุ่งชนกับตู้ หลังจากนั้นก็กระโดดปีนตู้ม้วนตีลังกาเตะหน้าเบนโก้ไปทีนึง ซึ่งการเตะในครั้งนี้มันก็ทำให้เบนโก้สู้ต่อไม่ไหวเลย และในเมื่อเบนโก้มันก็นอนกองกับพื้นไปแล้วออกต้าก็เลยเดินไปหยิบเสื้อพร้อมกับเดินออกมาจากคลับ แต่ปรากฏว่าในตอนที่เขาออกมาตรงหน้าประตู พอที่เหมือนจะตามมาจากสัญญาณ จี พี เอส ก็ได้มาถึง พระเอกของเราที่เหมือนจะผิดสังเกตกับเรื่องนี้ เขาก็เลยปิดสัญญาณ จี พี เอส ในนาฬิกา พร้อมกับที่ตัวเขาในสภาพที่โคตรจะแย่ ท้องก็ถูกแทง ร่างกายก็ถูกซ้อมจนน่วมไปหมด ระหว่างที่คุยกับพอลเขาก็เลยนั่งพักเหนื่อยเอาแรงสักหน่อย ส่วนทางด้านพอลที่รู้แล้วว่าออกต้ารู้ความจริงทั้งหมด ฝั่งพอลก็เลยยอมสารภาพว่าเขานี่แหละเป็นต้นตอที่คิดเรื่องการล้มมวยขึ้นมาเอง ตอนนี้พวกเรามีปัญหาเรื่องเงินที่จัดการกันไม่ได้ และแค่ไปชกแค่รอบสองรอบมันก็เคลียร์ไม่ได้หรอกนะ พอลก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ออกต้ากลับไปกับเขา ขอแค่ครั้งนี้ ขอแค่นายยอมร่วมมือกับชิโนะทำตามที่เขากับชิโนะจัดฉากเอาไว้ เรื่องทุกอย่างก็จะจบแบบ happy ending นายก็จะมีเงินหาของดีๆให้กับเรียวนี่ได้ แต่ทางฝั่งออกต้าถึงแม้เพื่อนรักจะพูดตั้งขนาดนี้สำหรับเขาเลียวนี่ก็สำคัญมากกว่า ไม่ว่ายังไงพอลก็จะไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ ออกต้าได้บอกให้พอหนีไปซะ ถ้าเกิดนายยังขวางฉันอยู่รู้ใช่ไหมว่าเรื่องมันจะจบแบบไหน ซึ่งทางฝั่งพอที่รู้ดีว่าออกต้าเอาจริงแน่ด้วยความกลัวพอก็เลยต้องรีบวิ่งหนีไป พอพอจากไปแล้วออกต้าเขาก็เลยเอาสกูตเตอร์แถวนั้นขับตรงไปที่บ้านของมีนะทว่าจากแผลที่ท้องมันก็มีเลือดไหลออกมาเยอะมากๆ อีกอย่างตอนนี้ออกต้าเขาก็โคตรจะเหนื่อย ระหว่างทางไปบ้านมีนะมันก็ผ่านบ้านพ่อแม่ของออกต้าพอดี ออกต้าเขาก็เลยจอดแวะที่นี่ปีนเข้าไปทางหน้าต่าง ขอยาฆ่าเชื้อกับยาแก้ปวดจากแม่มากิน รวมถึงเขาก็พันแผลและก็ขอนอนพักซะหน่อยพ่อและแม่ของออกต้าที่เห็นสภาพของลูกชาย ทั้งสองคนก็พยายามถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ออกต้าก็แก้ตัวว่าเขาแค่ถูกคนขับสกูตเตอร์ชนแค่นั้นทว่าฝั่งพ่อของออกต้าที่ดูเหมือนจะรู้จักลูกชายเป็นอย่างดี ตัวเขาเองก็พอจะเดาได้ว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมิหนำซ้ำเขาเองก็รู้ที่เรื่องมันบานปลายมาขนาดนี้ มันก็มีต้นเหตุมาจากความกลัวของออกต้าที่หมอนี่กลัวว่าไม่รู้จะเป็นพ่อที่ดีได้ไหม ไม่รู้จะต้องเลี้ยงและสอนลูกตัวเองยังไง ออกต้ากลัวว่าลูกสาวจะโตมาลำบากเหมือนกับตัวเอง เขาก็เลยกลัวไม่กล้าทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน สุดท้ายพ่อของออกต้าก็เลยสอนลูกชายตัวเองเอาไว้ ว่าถ้าเกิดไม่อยากให้ลีโอนี่มีชีวิตเหมือนกับแก ก็ไปจัดการปัญหาตัวเองให้มาเสร็จแล้วมาใช้ชีวิตเป็นพ่อที่ดีเพื่อไม่ให้ลีโอนี่หลานฉันลำบากเหมือนกับแกซะซึ่งในตอนนั้นเองพอก็ได้โทรเข้ามาหาออกต้าพอดีออกต้าเขาก็เลยรับสายฝั่งพอเขาก็เลยขอโทษเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมายังไงเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองตอนนี้นายอยู่ไหนนายกำลังจะไปบ้านมีน่าใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปรับนายจะได้ไปได้ไวขึ้นแต่ทางฝั่งออกต้าที่รู้สึกว่ามันทะแมงทะแมงพระเอกของเราก็บอกแค่ว่าอยู่บ้านเพื่อนไม่ได้บอกว่าอยู่ไหนบวกกับคำพูดของพอที่มันดูแปลกๆออกต้าเลยบอกกับเพื่อนรักไปแค่นี้ซึ่งลางสังหรณ์ของพระเอกของเรามันก็แม่นเนื่องจากในตอนนี้พอก็ได้ถูกชิโนะเอาปืนจ่อหัวเอาไว้เพราะว่าไอชิโนะมันก็อยากรู้ให้ได้ว่าตอนนี้ออกต้าอยู่ไหนส่วนทางด้านออกต้าหลังจากที่เขานอนพักจนมีแรงขึ้นมาบ้างตัวออกต้าที่เหมือนจะมีแผนอะไรบางอย่างในตอนที่ออกมาจากบ้านของพ่อแม่เขาก็โทรกลับไปหาพอลบอกว่าตอนนี้กำลังจะไปรับแมวอีกไม่กี่นาทีจะถึงแล้วทางด้านพอลเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นซึ่งความจริงก็ไม่ได้มีแค่เขาเพราะว่าจะมีชิโนะไปด้วยหลังจากวางสายพอลออกต้าก็ได้โทรไปหาริโก้โดยเขาก็ได้ทำข้อเสนอกับริโก้ถามว่าตอนนี้เดนิก้าต้องการตัวชิโนะใช่ไหมฉันรู้ว่าตอนนี้ชิโนะอยู่ไหนแต่นายต้องรับปากฉันก่อนว่าถ้าเกิดได้ตัวชิโนะไปแล้วพวกแกทั้งหมดจะเลิกยุ่งกับฉันฝั่งริโก้ที่ตอนแรกกลัวว่าออกต้าจะมาเอาเรื่องแต่พอได้ยินแบบนี้เขาก็เลยตกลงไปทันทีก่อนจะวางสายออกต้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกอีกรอบหนึ่งพร้อมกับที่ตอนนี้นาฬิกานับถอยหลังมันก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีแล้วซึ่งทางด้านออกต้าในที่สุดเขาก็เดินมาถึงสถานพักพิงสัตว์เป็นที่ที่เขาจะมารับเจ้าหัวหอมแต่ในตอนที่เขามาถึงคนดูแลก็ไม่ยอมเปิดประตูเนื่องจากหมอนี่มันก็ขี้เกียจเก็บข้าวของรวมถึงจัดเตรียมเอกสารแล้วก็ต้องรอออกต้าเรียกแมวอีกพระเอกของเราที่ตอนแรกพยายามจะพูดดีๆแล้วแต่หมอนี่มันก็ไม่ฟังสักนิดเขาก็เลยต้องถีบประตูเข้าไปพอเข้ามาได้ออกต้าก็เลยเอากล่องแถวนั้นใส่เจ้าหัวหอมรวมถึงระหว่างนั้นเขาก็โทรไปหาตำรวจเบอร์ลินบอกว่าเมื่อกลางวันมันมีคดีชนรถตำรวจใช่ไหมตอนนี้เขาดูว่าพวกนั้นเป็นใครและพวกมันกำลังจะไปที่ไหนออกต้าได้บอกให้ส่งหน่วยสวาทมาที่นี่เพราะว่าพวกนั้นแต่ละคนก็ล้วนมีอาวุธครบมือกันทั้งนั้นและพอเขาแจ้งตำรวจเสร็จแล้วพระเอกของเราก็จะหนีไปทางหลังร้านแต่ปรากฏว่าเขาก็ซวยเพราะว่าเจ้าชิโนะมันก็มาดักรอเขาไว้แล้วชิโนะที่มีปืนในมือมันก็เลยจับออกต้ากับพอไปนั่งคุกเข่าอยู่ด้วยกันและด้วยความที่มันก็โคตรจะโกรธมากๆชิโนะก็เลยบอกว่าตอนนี้พวกเราทำธุรกิจด้วยกันแล้วแกรู้ไหมว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรเดนิก้ามันเอาฉันกับพวกแกตายแน่ๆซึ่งยังไม่ทันจะพูดจบลูกน้องของเดนิก้าที่เพิ่งจะมาถึงก็ได้เปิดฉากยิงใส่พวกชิโนะซะแล้วทางฝั่งของชิโนะก็เลยต้องยิงสวนพร้อมกับที่หมอนี่มันก็หนีตายพาพอกับออกต้าเข้ามาในตึกซึ่งตอนนี้ชิโนะมันก็โคตรจะหัวร้อนแล้วก็ลนมากๆซึ่งไม่นานนักเหตุการณ์มันก็หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าตำรวจเบอร์ลินที่ออกต้าโทรไปแจ้งเมื่อกี้ฝั่งนั้นก็ได้ส่งหน่วยสวาทมาผสมโรงด้วยจริงๆเหตุการณ์ข้างนอกในตอนนี้มันก็เลยดูชุลมุนมากๆสุดท้ายชิโนะที่คลั่งจนทนไม่ไหวเขาที่มั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของออกต้าด้วยความโกรธเขาก็เลยยิงไปใส่แขนและขาของพอลรวมถึงก็ดูเหมือนว่าชิโนะมันจะหมดความอดทนกับออกต้าแล้วทว่าก่อนที่หมอนี่จะลั่นไกโคซิม่าที่แอบตามมาเธอก็ได้โผล่เข้ามาช่วยจังหวะนี้ออกต้ากับโคซิม่าก็เลยช่วยกันลุมเจ้าชิโนะและพอสุดยอดนักสู้สองคนร่วมมือกันชิโนะมันก็แทบจะไม่เหลือทางรอดอะไรแล้วถ้าว่ายังไงซะด้วยความที่หมอนี่มันก็มีชะแลงอยู่ในมือแถมตัวออกต้ากับโคซิม่าก็คงจะเหนื่อยกันมามากในตอนที่ออกต้าล็อกชิโนะให้โคซิม่าซัดหมอนี่มันก็เลยถีบโคซิม่าตกลงไปข้างล่างพร้อมกับที่หมอนี่ก็หันเอาชะแลงมาเล่นงานแผลเก่าของออกต้าซึ่งสุดท้ายถึงแม้ออกต้าจะพยายามกัดฟันสู้อย่างสุดชีวิตแต่ตัวเขาที่สู้มานานตอนนี้ก็ไม่เหลือแรงแล้วออกต้าเขาก็เลยกำลังจะถูกชิโนะเอาชะแลงทุบทว่าพอก็ได้ลากสังขารใช้ปืนที่มาตกตรงนั้นยิงขึ้นฟ้า เพื่อขู่ให้เจ้าชิโนะมันหนีไปซะและก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลเพราะไอ้เจ้าชิโนะที่กลัวตายก็ได้วิ่งหนีไปและในเมื่อพวกเขาก็สามารถจัดการเรื่องทั้งหมดได้แล้วระหว่างที่โคซิมาเข้ามาฮิวพอไปหาหมอออกต้าเพจของเราก็ได้ขอบคุณสองเพื่อนรักพร้อมกับรับปากโคซิมาที่มาช่วยว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยหลังจากนั้นเขาก็ได้ล้างเนื้อล้างตัวเดินถือเจ้าหัวหอมเดินตรงไปที่บ้านของมีนาแต่ทว่ากว่าที่ออกต้าจะเดินมาถึงเขาเองที่ผ่านเรื่องหนักหนามาทั้งวันในตอนที่มาถึงแค่หน้าประตูบ้านออกต้าก็หมดแรงล้มลงไปกับพื้นซะแล้วซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ลีโอนีลูกสาวเขาออกมาเจอพอดีพอเห็นพ่อที่นอนอยู่ลีโอนี่เธอก็เลยรีบวิ่งเข้ามากอดมีหนำซ้ำถึงแม้ออกต้าจะนอนอยู่ตรงนี้ลีโอนี่ที่ดีใจมากๆเธอก็นอนอยู่ด้วยไม่ยอมลุกไปไหนส่วนทางฝั่งมีนาที่เดินออกมาเห็นเหมือนกันตัวเธอก็อุ้มเจ้าหัวหอมของขวัญที่ออกต้าเขาเอามาให้ด้วยความดีใจแล้วก็ยังไงซะถึงแม้มันจะเลยเวลาหกโมงไปแล้วทว่าออกต้าก็ยังมารวมถึงลีโอนี่ก็ยังดีใจมากๆสุดท้ายมีนาเธอก็เลยตัดใจไม่เอาเรื่องออกตาแถมยังปล่อยให้สองพ่อลูกนอนกอดกันตรงหน้าบ้านตรงนั้นไปด้วยท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็เลยได้จบลงไปโดยฉากที่ออกต้ากำลังนอนกอดกับลีโอน่าลูกสาวด้วยความดีใจอย่างสุดซึ้งนี่เองครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง sixty minutes ในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงสำหรับใครที่ชอบการสปอยแบบนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกนะสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับ